สวัสดีท่านผู้ชมท่าน โอ้ เล่นอะไรดี อันนี้อะไร อันนี้อะไรเนี่ย กดไปก่อน อ๋อ สร้างสร้าง world สร้าง world เล่นอะไรก็ไม่รู้ ฮาร์ด เปิด เล่นเลย อ่า อืม ครับ โอเค ต่อเลย อ้าว อืม เสกอะไรเล่นดี สีตัวนี้มาเล่นดีกว่า เฮ้ย ไม่ตีเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย นี่ ปึ๊บ วิธีการฆ่าง่ายๆ อืม โอ้ ตายรู้อ่ะ อ้ายไปสิ น่ะ ตก เฮ้ย ไปสิ ทำไมโชคดีขนาดนี้ เกิดมาก็ตาย เดอะเดอะ เฮ้ยมันยังเหลือเอือตาย <coughs> มีซอกมุม นี่คนอันนั้นก็เดี๋ยวมัน เข้าไป <coughs> โอเค ว้ายเสร็จแล้วแล้ว ทำไม วางของไม่ได้แต่ เรายังมีชีวิต นั่นท่านี่มันน่าจะตายแท้ๆเอ้ย โอ้ย ว้า ก็ยังเป็น ตามปกติ ขุดให้กว้าง อ่า ที่ตรงนี้มีช่อง ช่องเหลือรอด อ้าวพวกที่เหลือล่ะ อ๋อไปแล้วอ่ะ ไปนั้นฆ่าเลย ว้าย อย่าฆ่าฉันเอือเอือ เอือ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น เกือบตก ดีนะเป็นคีที ให้มันสว่าง สว่างมากถึงมันที่สุด นี่คือถิ่นที่สว่างมากอ้าว มา ตอนนี้ รุด ไม่เป็นไรเข้าไม่ได้ นั่นคือที่ที่ สว่างที่สุดในสามโลกโลก สว่างมากเลย ไม่ใช่ข้างในอย่างเดียว ข้างนอกก็ยังเป็น เจอลาด้วย ลา เจอลาโง่ แต่ไก่งวงโง่ที่สุดในโลกจงจำเอาไว้ ถ้าเกิดมันทำมันทำเป็นอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ อุ้ย อุ้ย โหต้นบิ๊กเบิ้มจัง โอ้โห โอ้โห นี่คือต้นมะ มหาตภี นี่มันต้นอะไรเนี่ยโอ้โหมันต้น ต้นที่โหดมาก <coughs> เป็นต้นที่ แบบว่า อันติเมตมากๆ ต้องเป็นอันอื่น อย่างอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนวะ อันนี้เหรอ อันนี้สิ อันนี้เหรอ มันเติมันเติบโตไม่ได้ เฮ้ย อันนี้โตของแท้ โอ้โห โตทั้งหมดเลยนะ ลองอันนี้สิมันจะเป็นยังไง อันนี้เริ่มแรกมันจะเป็นอะไร ฮึม เริ่มแรกมันจะเป็นอะไร ให้ลอยเนี่ย ทุบเลย อ่ะแป๊บเดียวโตละ แต่นี้โตอ่ะ เฮ้ยอันนี้มัน อันนี้เป็นต้นธรรมดา อันนี้ก็ธรรมดา แต่ถ้าเรียงกันอย่างนี้ก็ปลูกปลูกปลูก ปลูกไปเรื่อยปลูก ปลูกปลูกปลูก อีกกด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  เมื่อไหร่มันจะโต กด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 อ้ายกดกดกด นี่มันเลยมันจะโตเนี่ยฮะ เฮ้ย ทุบแม่ง เดี๋ยวขอต้นนี้ก่อน อ๋อทำไมมันยากจัง อ่า ต้น super ultimate ทำไมมันไม่โต อีโตโตโตเร็ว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  สุดท้ายก็กดเร็วๆอ้าย ไม่เป็นไรเอาตัวนี้มาก็ได้ โอเค ว้าวจบแล้ว อ่ะอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยกระทืบ subscribe ด้วย ให้กระทืบไลค์นะกระทืบ subscribe ด้วย บาย ให้ลาก่อน แล้วแกจะต้องตายพวกงโง่เอือจบแล้ว